สวัสดีค่ะทุกท่าน พวกเราทุกคนสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งกาแฟ การคุยกับเพื่อนในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งการคิดในใจ วันนี้นะคะเราก็จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับการสื่อสารว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วทำไมมันถึงเกิดข้อบกพร่องค่ะ นิยามง่ายๆของการสื่อสารคือ การส่งต่อความคิด ความรู้สึก หรือ การที่มีอีกคนนึงส่งข้อมูลไปยังอีกคนนึง และที่สำคัญคือทั้งสองฝ่ายต้องเข้าใจตรงกัน ถ้าไม่เข้าใจตรงกันก็จะเท่ากับว่าการสื่อสารล้มเหลวในทันที การสื่อสารจะสำเร็จได้นะคะ ก็จะต้องมี ห้า องค์ประกอบหลักนะคะ มีอย่างแรกก็คือจะเป็นผู้ส่งสาร ซึ่งผู้ส่งสารเนี่ยก็จะเป็นตัวเรานะคะ โดยที่อาจจะมาในรูปแบบการพูดหรือการเขียนนะคะ สอง ก็จะเป็นสารที่เราต้องการที่จะส่งไปนะคะ สาม นะคะก็จะเป็น ช่องทางการส่งสาร ไม่ว่าจะเป็นการโทร การคุยต่อหน้า การใช้ Meeting Room การใช้ Zoom นะคะ อย่างอันที่สี่นะคะก็จะเป็นผู้รับสาร ซึ่งผู้รับสารเนี่ยก็จะคือคนที่ถอดรหัสจากข้อความหรือการพูดที่เราส่งไปนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือปฏิกิริยาตอบกลับของผู้รับสารนะคะ วงจรของการสื่อสารเนี่ยจะสมบูรณ์ได้เนี่ยก็จะต้องมีการตอบกลับใช่ไหมคะ แล้วก็พูดคุยกันเพื่อให้เข้าใจตรงกัน แต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันก็อาจจะมีเรื่องหลายเรื่องนะคะที่ทำให้มันยุ่งยากซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูตัวร้ายของการสื่อสารกันบ้างค่ะ ตัวร้ายที่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งรบกวน ซึ่งมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการสื่อสารที่บกพร่องนะคะ เราก็จะพาไปดูตัวอย่างนะคะ หนึ่งนะคะ ข้อบกพร่องที่เกิดจากคนส่งสารนะคะ ก็จะมีการพูดไม่เคลียร์ ผู้พูดเนี่ยอาจจะใช้ศัพท์เทคนิคมากจนเกินไป รวมถึงพูดวกไปวนมา จนทำให้คนฟังเนี่ยฟังตามไม่ทันนะคะ รวมถึงผู้พูดเนี่ยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะในระหว่างที่พูดอาจจะมีอารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์อคติ ซึ่งมันก็จะทำให้สารที่ส่งไปเนี่ยมีความบิดเบือนนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้รับสารเนี่ยรับสารได้ไม่ไม่เต็มที่ค่ะ สองนะคะ ข้อบกพร่องที่เกิดจากสารหรือว่าช่องทางนะคะ ก็จะมีคำกำกวมที่อีกคนนึงบอกว่าเดี๋ยวจะทำงานนั้นให้ ซึ่งคำว่าเดี๋ยวของแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อีกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า อ่า เดี๋ยวเนี่ยก็คือจะทำให้ตอนนั้น ส่วนอีกคนอาจจะเข้าใจว่าคำว่าเดี๋ยวนี้อาจจะหมายถึงว่าในอีกสองชั่วโมงข้างหน้าประมาณนี้นะคะ หรือจะเป็นการส่งข้อความที่สำคัญมากๆนะคะ แต่ว่าดันใช้การแชทสั้นๆ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดความไม่เหมาะสมนะคะ อ่า ถ้าในความเนื้อหาที่สำคัญหรือว่าเป็นทางการเนี่ย เราก็ควรจะใช้การเขียน อ่า อีเมล หรือว่าการเขียนบันทึกข้อความนะคะ เพื่อให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกอันนึงก็จะเป็นสิ่งรบกวนทางกายภาพนะคะ ที่อยู่รอบๆเราในขณะที่เรากำลังจะสื่อสารนะคะ ก็ง่ายๆเลยก็จะเป็น อ่า สัญญาณ Wi-Fi มีปัญหา หรือว่าไมโครโฟนที่ใช้เนี่ยมีความไม่เสถียรนะคะ ทำให้เสียงขาดๆหายๆ รวมถึงเสียงรอบข้างสิ่งแวดล้อมนะคะ ทั้งเสียงรถ เสียงคนเดิน เสียงคนพูดที่อยู่ด้านข้างเรานะคะ ก็จะทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพนะคะ สามนะคะ ก็คือข้อบกพร่องที่เกิดจากการฟังนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่บกพร่องบ่อยที่สุดเลยค่ะ ก็จะมีการไม่ตั้งใจฟังนะคะ ซึ่ง อ่า อาจจะเป็นเราเลือกฟัง เลือกที่จะฟังข้อมูลอัน อันนู้นอันนี้มากกว่ากันนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่ในขณะที่เราฟังก็คิดเรื่องอื่นไปด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้ไม่ได้รับใจความสำคัญของผู้ส่งสารนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะ อ่า ฟังคนอื่นไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะคะ มันก็เหมือนเป็นการที่เราไม่ได้จดจ่ออยู่กับผู้ส่งสารนะคะ อันถัดมาจะเป็นการตีความหมายผิดนะคะ เราอาจจะตีความหมายของผู้ส่งสารจากน้ำเสียง หรือว่าสีหน้าของผู้พูดมากกว่าการโฟกัสไปที่เนื้อหาหรือว่าสารที่เขาส่งมานะคะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย เรา เราอาจจะคิดไปก่อนแล้ว แต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะดุด่าเราหรือ หรือต้องการจะตำหนิเราเพียงเท่านั้นนะคะ เขาอาจจะแค่บอกข้อมูลกับเราเฉยๆ แต่ด้วยความที่เขาใช้น้ำเสียงที่มีความ อ่ ดูไม่เป็นมิตรนะคะ ก็อาจจะทำให้เราคิดไปแล้วว่าเขากำลังดุด่าเราอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งมันก็จะโยงไปในข้อถัดไปนะคะ มันก็คือการมีอคติกับผู้พูดนะคะ ซึ่งถ้าเรามีอคติกับคนคนนั้นอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยคิดลบกับผู้ส่งสาร ไปก่อนแล้วนะคะ โดยที่สารอะไรที่เขาส่งมาเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยปิดรับการรับสารของผู้พูดคนนั้นไปโดยปริยายเลยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยมากๆในสังคมทำงานนะคะ ที่มีหัวหน้ากับลูกน้องนะคะ หัวหน้าสั่งงานลูกน้อง แต่ว่าเขาใช้น้ำเสียงที่ ไม่ไม่ได้ดูเป็นมิตรขนาดนั้นนะคะ ก็จะทำให้ลูกน้องเนี่ยคิดไปว่าทำไมหัวหน้าจะต้องดุด่าเราด้วยนะคะ โดยที่ทั้งๆที่หัวหน้าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดุด่าเรา แต่เขาเพียงแค่ต้องการจะแจ้งเนื้อหาว่าอาจจะต้องทำตรงไหนยังไงบ้างนะคะ สี่นะคะก็คือข้อบกพร่องจาก feedback นะคะ ก็จะมีการนิ่งเงียบ ก็คือผู้รับสารเนี่ย ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้กับผู้ส่งสารนะคะ มันก็จะทำให้ผู้ส่งสารเนี่ยไม่สามารถรู้ได้ว่าผู้รับสารเนี่ยมีความรู้สึกยังไง เข้าใจกับสิ่งที่ ได้ส่งไปไหมนะคะ ก็ ถ้าผู้รับสารเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้กับผู้ส่งสาร มันก็อาจจะทำให้ผู้ส่งสารมีความรู้สึกอึดอัดในขณะที่พูดได้นะคะ เพราะว่า ผู้ส่งสารเนี่ยพูดอยู่คนเดียวนะคะ อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นการตอบกลับไม่ตรงประเด็นนะคะ ผู้รับสารเนี่ยตอบคำถามในสิ่งที่ผู้ส่งสาร ไม่ต้องการนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ผู้ส่งสารเนี่ยต้องวนกลับไปเล่าใหม่แล้วก็พูดอีกครั้งนะคะ ก็จะเกิดการเสียเวลา ซึ่งปัญหาของตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเชื่อมโยงกับการที่ผู้ส่งสารส่งสารมาได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะคะ หรือว่า ผู้รับสารเนี่ยอาจจะตีความแล้วก็ทำให้ไม่เข้าใจตรงกันเนาะ มันก็จะเชื่อมโยงกับอันนั้นเหมือนกันค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจในรายละเอียด ก็คือจะต้องตั้งใจพูดให้เนื้อหามีความชัดเจน แล้วก็เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการจะส่งค่ะ มีการจับประเด็น รวมถึงมีปฏิกิริยาตอบโต้กับผู้ที่ส่งสารนะคะ ครั้งหน้าก่อนที่คุณจะส่งสารออกไป ลองถามตัวเองก่อนว่าเนื้อหาที่คุณต้องการจะส่งไปนั้นมีความชัดเจนหรือไม่ รวมถึงช่องทางการส่งสารที่เราใช้ในการส่งมีความเหมาะสมหรือไม่ และฉันพร้อมที่จะเปิดรับ feedback สำหรับผู้รับสารที่ผู้รับสารตอบกลับมาให้เราหรือไม่ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของดิฉันค่ะ